นี่แหละนี่แหละ ถูกต้องอย่างแน่นอน นี่คือปราสาทของเจ้าหญิง พลเมืองมาต้อนรับเยอะขนาดนี้ ในขอเสียงกรี๊ดพลเมืองหน่อยได้ไหมครับ ว้าว ไอ้เต้าพลเมืองดี โห เฮ้ย พลเมืองหน้าตาน่ารักนะเนี่ย เฮ้อ เข้าเรื่องเข้าเรื่อง นี่แหละปราสาทเจ้าหญิงแน่นอนเพราะว่า มีธงรูปดาบผู้กล้าปักอยู่
ช่วยด้วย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 เฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ประชากรเมืองนี้เต็มไปหมดเลยว่ะโชกุน
นี่จริงด้วยอ่ะมีแต่คนหน้าตาดีเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาไปต่อไปต่อช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วย
อะไร โห เป็นใครมาจากไหนเนี่ยเป็นไร
ข้าจะถามทางไปปราสาทเจ้าหญิงข้าปวดขี้
แล้วเจ้าอ่ะ
ส่วนข้าไม่ได้ปวดอ่ะแต่กลัวมันขี้แตกอะดิ
งั้นเจ้าถามถูกคนแล้วเพราะว่า นี่คือปราสาทของเจ้าหญิงที่ขี้ของเจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ รอดแล้วกู งั้นข้าขอไปขี้ก่อนนะ
เฮ้ยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โห ปราสาทเจ้าหญิงนะเว้ยไม่ใช่ปั๊ม โอ้ยอยู่ดีๆจะไปขี้อย่างนี้ไม่ได้เจ้าต้องแนะนำตัวก่อนว่าเจ้าเป็นเจ้าชายจากเมืองไหน
อ๋อขอโทษทีงั้นข้าขออนุญาตแนะนำตัว
เชิญจ้า
ข้าคือเจ้าชายอั่งเปาจากรานี ฉายาของข้าคือรานี สาวไฟ
โอ้โห
ดีนะท่าน
หนักหนัก
ยังมาแค่ลม
โอ้โห
ไอโชกุนตาเจ้า
อ่ะ
ส่วนข้า เจ้าชายโชกุน จากดอนเมืองบุรี มาพร้อมสโลแกน ประตูสู่ประเทศอาณาเขตค้ำฟ้า งามสง่าสนามบินดอนเมือง
โอ้โห เสียงกรี๊ดดังคิดว่าไปเอก
เฮ้ยแล้วนี่ เจ้าชื่ออะไรอ่ะ
ข้าเหรอ
ใช่ดิ
ข้าน่ะ ชื่อ เจ้าชาย
น้องเมย์ น้องเมย์
น้องเมย์ก็ได้
แล้วนี่ เจ้าเตรียมความสามารถอะไรมาโชว์เจ้าหญิงอะ
ความสามารถเหรอ
อืมใช่สิ
อะไรนะ
เอ้ยไม่ โอเค
ใช่อะไรนะ
เออคัดเฮ้ย ใช่สินี่ไง
เออ ข้าไม่มีความสามารถอะไรทั้งนั้นหรอก เออข้าไม่มีความสามารถไง
เอ้า ก็ ไม่เขียนไว้ในจดหมายอะว่า ใครที่ทำให้เจ้าหญิงประทับใจได้อะนะถึงจะได้ดึงดาบผู้กล้าและใครที่ดึงดาบผู้กล้าได้อะนะถึงจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง
เออ เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ข้าไม่มีความสามารถเจ้าโชว์ความสามารถของเจ้าให้ข้าดูได้ไหมเป็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย บ้า
ใครจะไปโชว์ให้เจ้าดูง่ายๆเหรอเนาะใช่ไหมเปา
โอ้โห ใจดำว่ะเออไม่โชว์ก็ได้ไม่ตึงเว้ย
ตื้อขนาดนี้เต้นให้ดูก็ได้ ขอบคุณไป
ว้าว
เป็นไงล่ะ
ไอ้เต้าหมาป่าบล็อกแบ็ค
อึ้งไปเลยดิ
น่ารักจังเลย โอ้ย อย่างนี้นี่ข้าเครียดเลย ข้าไม่มีความสามารถอะไรจะไปสู้บล็อกแบ็คของเจ้าได้อะ ข้าทำไงดีอะ เฮ้ยเจ้า โชว์บล็อกแบ็คของเจ้าจบแล้ว
Stop อย่ามาจับตัวข้า
ตายตายตายรู้จักแค่นี้พกโอ่งมาแค่นี้คิดว่าเท่มากเหรอฮะ
เฮ้ย
โอ้โห
ไอ้เจ้าชายน้องเมย์
โอ้ย
เจ้าพูดว่าอะไรอ่ะ ข้าบอกแล้ว ว่าอย่ามาจับตัวข้า ไอ้โชกุน
ฮะ
พากูไปเปลี่ยนกางเกงในที
เฮ้ยแต่ ปกติมึงไม่เคยใส่กางเกงในนะเปล่า
แล้วมึงจะไปบอกเขาทำไมล่ะ
ตายตายตาย เอา มาด้วยกันแต่แยกกันกลับอะไรวะเนี่ย อะไร แล้วน้องมงน้องเมย์ไอ้บ้า ขอเวลาข้าเครียดก่อน ข้าไม่มีความสามารถอะไรทั้งนั้นเลยอ่ะ ข้าไม่รู้ข้าจะไปโชว์อะไรให้เจ้าหญิงดูให้ประทับใจอ่ะ นี่ข้าจะมีแฟนคนแรกหรือเปล่าเนี่ย ข้าจะเต้นให้เขาดูหรือข้าจะร้องเพลงให้เขาดู ลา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  ไม่ได้ หรือว่า แค่ข้ายืนเป็นน้องเมย์ก็เป็นความสามารถพิเศษแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คนกรีดเยอะเกิน โอ้ย เฮ้ย ผิดเรื่อง โอ้ยนี่เจ้าเป็นใครมาจากไหนเนี่ยพกกล้วยมาด้วย
ข้าไม่ได้เป็นใครมาจากไหน ข้าเป็นเจ้าชาย และ ข้ามาหาห้องน้ำแถวเนี้ย
อ๋อ เจ้าก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ปวดขี้เนาะ
ข้ามาหาห้องน้ำเฉยๆก็ปวดนิดนึงแต่ว่า นั่นแหละ ข้าไม่ได้เป็นใครมาจากไหน ข้าจะไม่ได้ทำร้ายเจ้าเลย
เฮ้อ ข้าไม่เชื่อ หน้าตาเจ้าอะ ไม่น่าไว้ใจ ข้าจะจับเจ้าไปรายงานเจ้าหญิงมานี่
เฮ้ยอย่า
มานี่
เฮ้ยเจ้า ข้าบอกว่าอย่าโอ๊ย
เจ้า
เจ้า
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย เจ้า
ปล่อยข้า
เดี๋ยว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 ก่อน
เจ้าเป็นไรอ่ะ
มึงเต้นอ่ะระวังเหยียบขี้ใครหยดก็ไม่รู้เนี่ย เจ้าเข้าใจผิดแล้วนั่นไม่ใช่นาตาชา
ใช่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 
นั่นคือเจ้าชายโฟร์โฟร์
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ยับ
อย่าไปโลภไปลนดิเล่น ไปโลภไปลนเหรอ
เจ้าชายเลยนะ
โฟร์โฟร์
แค่เบิ้ลชื่ออย่างนี้ก็มีเสียงกรี๊ดแล้วเหรอ
เฮ้ย อย่าบอกนะ
ข้า เจ้าชายเมเม
เฮ้ย
ป่าเอ้ย
เอาน้องข้าคืนมา
เฮ้ยปล่อยข้านะ
ข้ายังไม่ได้จับเจ้าเลย
เอ้า
แต่ไป
เฮ้ย ท่านพี่ช่วยข้าด้วย เฮ้ยข้ากลัว
อย่าทำตัวไม่น่าเชื่อถือแบบนี้อีกหน้าเจ้าไม่น่าไว้ใจ
เฮ้ยโห เจ้าพูดว่าอะไรนะ
เจ้า ไม่น่าไว้ใจ
แล้วเจ้าอ่ะหน้าตาน่าไว้ใจตายแหละคิดว่าหล่อแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ
ข้าชอบที่เจ้าพูดจังเลย เจ้าพูดใหม่ได้ไหม ขออีกทีนึง
ข้าพูดว่า คิดว่า
ว่า ว่า
คิดว่าหล่อแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอฮะ
ปากหวานนะเรานี่ ข้าเนี่ยเอาตรงๆก็คิดว่าข้าหล่อแหละ แต่ก็ ข้าไม่ได้คิดว่าข้าจะทำอะไรก็ได้นะ หรือว่าเจ้าจะให้ข้าทำล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเป็นไรอ่ะ
เจ้าอย่าพูดอย่างนี้
เอ้า ตายแล้วหยอกหยอกเฉยนี่เขินจริงไหมเนี่ย
บ้าแหละท่านเนี่ยจับข้า
ข้ายังไม่ได้จับเจ้า แต่จับก็ได้ บ้าจะจับเจ้าอะไรนะเจ้าหญิง
อย่าท่านเขาบอกว่าอย่า
เฮ้ยอย่าจะดึงอะไรอ่ะ เฮ้ยไอ้ท่าน
อย่า
ขอกล้วยเจ้าหน่อยได้ไหม
อย่า
อ๋อ ไปหาเจ้าหญิง
อย่า
ต้องคุณหนูอย่า
แป๊บเดียว แป๊บเดียว กูยังจะเป็นไหม
อย่าท่าน
ข้าว่าไม่น่าจะเป็นหรอก
ชัด
ทางที่ดี ไปเถอะเหมือนเดิม ไม่มีคนสนใจไป
อย่าท่านอย่า
วันนี้
ใช่อย่า
ไป
อย่ามาจับอะไรเจมส์ นะ